และในช่วง White News นะคะ เรามีข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ บริษัทอีทเวสซีจำกัด ผู้นำด้านเมล็ดพันธุ์ผัก ได้ครบรอบ 40 ปี พร้อมกับเปิดบ้านโชว์นวัตกรรมสายพันธุ์ผัก และดอกไม้กว่า 200 สายพันธุ์ ในงานความสุขปลูกได้ Field Day 2022 เปิดโซนถ่ายภาพและโซนกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก สำหรับบริษัทอีทเวสซีจำกัดเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน และในปีนี้บริษัทได้ครบรอบ 40 ปี จึงได้จัดกิจกรรมพิเศษขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการรับรู้เกี่ยวกับกิจกรรมและผลิตภัณฑ์ของบริษัท และเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์และการเพาะปลูก รวมถึงได้รับรู้ถึงนวัตกรรมการพัฒนาสายพันธุ์ ที่บริษัทได้ดำเนินการ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทย หันมาใส่ใจการบริโภค ผักผลไม้เพื่อสุขภาพ พร้อมทั้งสามารถนำเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพของบริษัทอีทเวสซีจำกัด กลับไปปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนสำหรับจุดไฮไลท์ต่างๆ ภายในกิจกรรม ความสุขปลูกได้ Field Day 2022 ได้แบ่งเป็น 7 โซน ได้แก่โซนที่ 1 โซนเนเธอร์แลนด์เมืองไทย โซนนี้นะคะจะพบกับกังหันฮอลแลนด์ อีกทั้งดอกไม้นานาพันธุ์ที่ปลูกและเติบโตภายใต้ภูมิอากาศเมืองไทย อาทิเช่นดอกสร้อยไก่ ดอกดาวกระจาย และดอกดาวเรือง พร้อมกับผักสลัดหลากสี โซนที่ 2 สายพันธุ์กลุ่มแตง ทั้งพันธุ์ในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงกวา ฟักทองบัตเตอร์นัท และบวบมินิสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์คนเมือง โซน 3 เป็นสวนผักอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยีบนแนวคิดของการทำเกษตรสมัยใหม่ ประสานการใช้เทคโนโลยีมีการสาธิตการปลูกเมลอนด้วยการควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือน โซน 4 พบกับแปลงข้าวโพดหลากสี พริก มะเขือ พืชตระกูลกะหล่ำกระเจี๊ยบ และพืชตระกูลถั่ว โซนที่ 5 โซนไอเดียจัดสวนในบ้าน โซนที่ 6 อุโมงค์ผักงอกผักย้อย ยาวเกือบ 300 เมตร ที่มีทั้งบวบแฟง ฟักทอง และโซนที่ 7 ประวัติความเป็นมาของบริษัท East West Seed ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะ ที่สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมภายในสวนของ East West Seed แห่งนี้ด้วยนะคะ
ครับก็เนื่องในโอกาสที่บริษัทศรแดงนะครับ East West Seed นะครับเราเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีในปีนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คนกรุงเทพคนเมืองนะครับจะได้มาเห็นบรรยากาศการปลูกผักในเมืองแบบนี้นะครับก็จุดประสงค์ของเรานะครับคืออยากให้คนเมืองเนี่ยหันมาปลูกผักกินเองมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้รับความรู้ในการปลูกผักจากบุคลากรของบริษัทเราแล้วนะครับก็ จากบรรยากาศที่นี่เนี่ยทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจแน่นอนครับที่เห็นฟาร์มสวยๆอย่างนี้ ได้รับแรงบันดาลใจที่อยากจะกลับไปปลูกผักกินเองนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับทุกคนก็จะมีโอกาสได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพของศรแดงด้วยนะครับไฮไลท์ผมว่าที่เราเคยจัดมาแล้วทุกคนอยากชอบกันมากนะก็คืออุโมงค์ผักนะครับอุโมงค์ผักก็คือเป็นอุโมงค์ผักที่มีผักห้อยลงมาระยงระยางนะครับซึ่งมีผักมากกว่า 40-50 สายพันธุ์ระยงระยางลงมานะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ผักที่ยาวที่สุดในประเทศไทยผมการันตีเลยครับก็จะได้ภาพที่สวยงามแน่นอนและนอกจากนี้นะครับเรายังจะเห็นสวนเขาเรียกว่าสวนฮอลแลนด์นะครับเนื่องจากบริษัทเรานี่เรา ผู้ก่อตั้งเรามาจากประเทศฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนผักเนเธอร์แลนด์นะคุณจะเห็นแน่นอนถ้าบรรยากาศคล้ายๆกับคุณอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือว่าพันธุ์ผักแปลกๆใหม่ๆนะครับที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคุณจะได้เห็นที่นี่ที่เดียวที่ฟาร์มศรแดงครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะ ถือว่าเป็นข่าวสำคัญเลยค่ะ ที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปนะคะ คนละครึ่งพลัสนะคะ เปิดตัวช่วยคนไทยมีรายได้ พร้อมดึง partner มากมายทั้งสินค้าและบริการร่วมทำการตลาด โดยคนละครึ่งพลัสนะคะ จะสามารถสร้างรายได้และเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็น Super Platform คนละครึ่งพลัสที่เริ่มต้นจากเสี่ยชาย โดยเสี่ยชายโกสปอตเจ้าของช่อง Go Sport 38 HD ได้มีแนวคิดที่จะสร้าง Super Platform ชื่อคนละครึ่งพลัสที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ การใช้จ่ายให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศ ด้วยการเชื่อมโยง สินค้าบริการ สาธารณูปโภค ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน รองรับการใช้จ่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อคนไทยจะได้ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น และสามารถสร้างรายได้ผ่านคนละครึ่งพลัสอีกด้วย
เนื่องจากบริษัทเราเนี่ยเป็นผู้บริษัทพัฒนาหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่เราสร้างนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคนละครึ่ง plus ทีนี้การที่เราทำคนละครึ่ง plus ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็คืออีกหนึ่ง unit ของธุรกิจเรานะครับ ซึ่งมันคือผมใช้คำว่าเป็น super platform นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราแบบ เรามีแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากนะครับ แน่นอนนะครับจะสื่อไปถึงคนที่จะเข้ามาบริหารมา management เรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วผมก็ มีคนที่เข้ามาเสนอตัวนะครับ ก็เยอะแยะมากมายหลายคนเลยนะครับแต่เพียงแต่แค่ว่าผมก็ค่อนข้างที่จะสกรีนแล้วก็คัดสรรนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง หนึ่งในนั้นนะครับก็มีเคนโดนะครับเคนโดรู้จักผมมาราวๆ5ปีนะครับ ซึ่งก็มีการคุยเจรจากันมาระดับหนึ่ง ซึ่งไอตัวโปรเจกต์นี้เองเนี่ยผมก็แขวนเคนโดไว้ประมาณ 1 ปี เพื่อมาเป็น CEO ก็ฝากบอกฝากถึงคนไทยนะครับทั้งประเทศนะครับว่า ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่เรื่องราวดีๆ จะถ่ายทอดจากผมสู่เคนโดและจากเคนโดส่งต่อถึงคนไทยนะครับ ก็ ฝากครับขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้นะคะ เสี่ยชายยังดึงผู้ประกาศข่าวมากความสามารถอย่างคุณเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทร ซึ่งมีประสบการณ์ในวงการสื่อมวลชนมาถึง 20 ปี มาเป็น CEO คนสำคัญของคนละครึ่งพลัสเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณเคนโดแล้วไปดูกันนะคะว่า คนละครึ่งพลัสนั้นคืออะไร คนละครึ่งพลัสนั้นใช้อย่างไรค่ะ
นะครับวันนี้เราแนะนำคนละครึ่ง plus ครับคนละครึ่ง plus เกิดจากการที่เราต้องการให้คนไทยมีรายได้จากการซื้อเวลาทำไมพูดแบบนี้นะครับจริงๆแล้วหลายคนไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะว่าไอ้ airtime บนอากาศของเราเนี่ยมันเป็นของเรานะครับมันเป็นของประชาชนแต่ประชาชนไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเวลาสถานีโทรทัศน์เลยแต่ครั้งนี้นี่นะครับ Go Sport ช่อง 38 HD เรามีเวลาที่ให้ประชาชนนี่นะครับสามารถที่จะมาซื้อเวลาผ่านแพลตฟอร์มคนละครึ่ง plus ได้คำว่าซื้อเวลาหมายความว่าอะไรคำว่าซื้อเวลาก็คือหมายความว่าคุณไปลงทุนในแพลตฟอร์มซึ่งช่อง 38 มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากมายมันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาเป็นรายได้ในอนาคตได้นะครับหลังจากที่มีรายได้แล้วนะฮะเราก็มีความเรียกว่าความสุดยอดของ reward ที่เกิดขึ้นจากการลงทุนกับช่อง 38 HD เนี่ยนะครับก็สามารถนำมาใช้จ่ายได้เราเป็นแพลตฟอร์มเดียวเป็น super platform เดียวในประเทศไทยนะครับที่เชื่อมโยงเวลาของทีวีแล้วก็กลับมาให้ทุกคนมีรายได้โดยการได้ reward สามารถนำมาใช้จ่ายได้คำว่าใช้จ่ายได้เนี่ยใช้จ่ายได้ยังไงใช้จ่ายได้ทั่วโลกนะครับจริงๆครับมันใช้จ่ายได้ทั่วโลกได้อย่างไรเพราะว่าเรามีการเชื่อมโยง Payment Gateway ของทางไทยพาณิชย์นะครับเท่ากับว่าคุณสามารถที่จะโอนเงินใช้จ่ายทั่วโลกได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนละครึ่ง plus นะครับผมสามารถที่จะเอามือถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอนตังค์ให้เลยทันทีภายใน5วินะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่ามารับบท CEO เนี่ย คนละครึ่ง plus สามารถเชื่อมโยงชีวิตให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสบายง่ายๆใช้จ่ายได้เงินได้ทั่วโลกจริงๆครับ นะครับคนละครึ่ง plus ใช้จ่ายได้เงิน คนละครึ่ง plus คืออะไรครับคือแพลตฟอร์มซึ่งเป็น super platform ที่คุณสามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ได้แบบสะดวกมากๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมทำข่าวเกี่ยวกับออนไลน์เยอะมากแอปพลิเคชันปลอมๆแพลตฟอร์มปลอมๆเยอะแยะมากมายคนโดนหลอกเต็มไปหมดนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราคุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้เวลาทีวีซึ่งไม่เคยมีใครให้คุณมาก่อนนะฮะนโยบายของกสทช.อยากให้ประชาชนคนไทยนั้นมีส่วนร่วมในสถานีโทรทัศน์นะครับซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้เองทาง Super Platform คนละครึ่ง plus ครับเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาซื้อเวลาทีวีครับคุณจะได้เวลาจากช่อง Go Sport 38 HD กติกาง่ายนิดเดียวครับเพียงคุณซื้อเวลา100 บาทคุณก็มีโอกาสเป็นเจ้าของเวลาทีวีแล้วเพื่อไปสร้างมูลค่าในอนาคตนะครับนอกจากคุณซื้อเวลา100 บาทแล้วคุณยังได้ reward กลับมาอีก 40% ที่สามารถนำตรงนี้ไปใช้จ่ายสินค้าและบริการทั่วประเทศไทย นี่แหละครับคือสินค้าและบริการของเรานะครับยกตัวอย่างก็คือคุณสามารถที่จะใช้สินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันจากน้ำมัน PT นะครับแล้วก็รวมไปถึงการจ่ายค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆอีกมากมายโหลดคนละครึ่ง plus ใช้จ่ายได้เงินคลิกเลย ทุกท่านครับคนละครึ่ง plus ของเราสามารถที่จะช่วยผู้ประกอบการรวมไปถึงโรงงานได้ด้วยนะครับใครที่มีสินค้าดีๆนะฮะแล้วก็มีโรงงานที่สามารถผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้คำถามก็คือว่าผลิตสินค้ามาแล้วจะขายยังไงผลิตสินค้ามาแล้วใครจะซื้อวันนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับก็คือคนละครึ่ง plus นั่นเองครับเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์นั้นสามารถที่จะนำสินค้ามาขายในแพลตฟอร์มของเราได้ความเหนือชั้นของเรานะครับคุณจะได้รับอะไรบ้างคุณได้รับ Airtime นะในการโฆษณาผ่านทางช่อง Go Sport 38 HD และคุณยังจะได้ฐานลูกค้าที่อยู่ในคนละครึ่ง plus ด้วยนะครับยังไม่หมดเนี่ยนะฮะเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการออกบูธคอนเสิร์ตทั้งปีเลยนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับผู้ประกอบการและก็เจ้าของแบรนด์จะลงทุนอย่างคุ้มค่าผลิตสินค้ามาแล้วขายได้จริงในคนละครึ่ง plus ใช้จ่ายได้เงินคลิกเลย
ในสัปดาห์นี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีสาระมากมายที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำจากกรมชลประทาน กิจกรรมดีๆจากผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก บริษัทอีทเวสซีจำกัด ตลอดจนการเปิดตัวของ Super Platform อย่างคนละครึ่งพลัสค่ะ ที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเรา วันนี้นะคะ เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ